ฟังเรื่องนี้คุณจะรู้สึกโชคดีและรวยขึ้นในพริบตา มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขาสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งแต่ยังเด็ก และในที่สุดพอเขาเรียนจบเขาก็สามารถที่จะเปิดธุรกิจและประสบความสำเร็จจนร่ำรวย แต่ทุกคนคะ โชคดีโชคร้ายเกิดขึ้นได้กับชีวิตของคนทุกคน วันหนึ่งเศรษฐกิจตกต่ำและธุรกิจของเขาก็เกิดปัญหาขาดทุนล่มจม และในที่สุดเขาก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วโดนฟ้องล้มละลายค่ะในคืนวันนั้นเองเขาคิดว่าเขาจะจบชีวิตของตัวเอง เขาได้เดินไปที่ริมสะพานแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะทำอะไรอย่างที่ไม่คาดคิด แล้วเขาก็ไปยืนทอดถอนหายใจ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็พูดว่า ทำไมโลกใบนี้ต้องเล่นตลกกับเขา ทำไมจะต้องทำให้เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วสุดท้ายเขาก็สูญเสียมันไปโดยที่ไม่เหลืออะไรเลย ปัจจุบันชีวิตเขาไม่เหลืออะไรแล้ว เขาไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วทุกคนคะ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ทันใดนั้นก็มีเทวดาองค์หนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นมาค่ะ เทวดาก็เลยถามเขาว่า ตอนนี้เขาอยากจะได้อะไร ชายหนุ่มคนนั้นก็บอกว่าเขาอยากได้ทรัพย์สินเงินทอง อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างกลับคืนมา เทวดาคนนั้นก็เลยบอกว่าได้ เขาจะให้มากกว่าที่ผู้ชายคนนี้ต้องการ เขาจะให้เงินจำนวน10ล้าน เขาจะให้บ้านจำนวน10หลัง เขาจะให้คฤหาสน์ขนาดใหญ่ เขาจะให้รถหรูราคาแพงเขาจะให้ทุกอย่างที่สมปรารถนาของผู้ชายคนนี้ แต่แลกกับว่าพรุ่งนี้ผู้ชายคนนี้จะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่1วันเท่านั้น เพื่อมีความสุขและก็ใช้สิ่งต่างๆที่เขาได้มอบให้นั้น แล้วให้ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจว่าจะเลือกอะไร ระหว่างสิ่งที่เทวดาจะมอบให้คือความมั่งคั่งร่ำรวย กับการที่ได้ใช้ชีวิตต่อไปที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่แค่วันนั้นวันเดียว ให้เลือก ผู้ชายคนนี้ก็เลยกลับมาคิดได้ว่าเหมือนเขาตื่นรู้อะค่ะว่าต่อให้เขามีทรัพย์สินสมบัติมากมายเพียงแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แปลว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ดังนั้นสิ่งที่เขาไขว่คว้าหรือว่าค้นหามาตลอดชีวิต จริงๆแล้วมันง่ายมาก มันคือการที่ตื่นลืมตาขึ้นมาแล้วก็มีชีวิตอยู่ในแต่ละวันเท่านั้นเอง มันไม่ได้หมายความว่าต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมายขนาดนั้นนั่นแหละค่ะ เลยทำให้เขาคิดได้ และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจไม่จบชีวิตของตัวเอง แล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งของนอกกาย สิ่งมีค่าที่สุดที่เขามีชีวิตอยู่นั่นก็คือ แค่เขามีลมหายใจอยู่ในทุกๆวัน นั่นก็คือสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว และเขาก็กลับไปคิดได้สร้างเนื้อสร้างตัวทำธุรกิจอะไรของเขา จนประสบความสำเร็จร่ำรวยอีกครั้ง แล้วคุณล่ะคะ คุณคิดว่าระหว่างเงิน10ล้าน กับการที่คุณยังมีชีวิตอยู่ในทุกๆวันคุณจะเลือกอะไรคะ พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าคุณได้ข้อคิดอะไรบ้าง บ๊ายบาย